สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันพบกันในไลฟ์สด Facebook ในเช้าวันนี้นะครับวัน จันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นวันสำคัญของชาติไทย เป็นวันเลือกตั้ง เป็นวันที่เราจะได้รัฐบาลใหม่ ผู้นำประเทศคนใหม่ที่จะนำประเทศไทยไปสู่ความศรีวิไลความสมบูรณ์ จะได้ศรีวิไลได้สมบูรณ์จริงแค่ไหนอยู่ที่คนไทยนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณ ในการพิจารณาดูดูใครใครที่เข้าสู่สนามเลือกตั้งว่าใครควรจะเป็นที่ เคารพนับถือเป็นที่เชื่อถือได้ ให้มากที่สุดนะครับก็เลือกท่านนั้น อย่าไปฟังวาทกรรมต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องที่ หลอกลวงประชาชนซึ่งฟังดูถ้าเผื่อใครคิดเป็นก็คงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับอะไรที่บ้านเมืองเสียหายไปโกงไปกินไป คนประเภทนี้พวกนี้กลุ่มนี้ที่เข้ามาในเมืองที่เข้ามาในพรรคการเมืองหลายๆพรรคที่เขาแยกตัวกันทำงานประสานร่วมกันพรรคพวกนี้ก็จะเป็นพรรคที่มาหากินต่อไปในประเทศไทยก็อย่าไปเลือกนะครับเลือกเอาพรรคที่ เขามีความบริสุทธิ์ทำงานได้จริงมีผลงานชัดเจนใน ห้าหก ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมานี้ไอ้สี่ปีห้าปีที่ผ่านมานี้ผมก็เชื่อว่าคนไทย คิดไม่ยาก คิดไม่ยากนะครับ ก็จงเป็นเลือกคนที่ที่เหมาะสมนะครับที่จะมาเป็นรัฐบาลที่จะเป็นนายก วันนี้ผมมาในเรื่องของโรคไต โรคไตเป็นอีกโรคหนึ่งที่คนไทยเป็นกันเยอะมาก เพราะเหตุว่ากินอยู่ไม่เป็นกัน ใช้ความคิดกันไม่เป็นนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตประมาท กินอร่อยอยู่สบาย ปล่อยเนื้อปล่อยใจปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจให้ให้เป็นไปตามวิถีของสังคม ที่เป็นวัตถุนิยมมากเกินไป อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นโรคไตก็คือโรคเป็นโรคที่เกิดจากโรคที่ที่ที่ดึงที่เป็นมาก่อนหน้านั้นคือโรคเบาหวาน กับโรคความดัน นะครับ ถ้าเป็นเบาหวานมาก่อนเป็นความดันสูงมาก่อนก็ไม่น่าแปลกใจที่สักวันหนึ่งไตก็ต้องเสื่อมแล้วก็เป็นโรคไตต่อไปในที่สุดนะครับ ต้นเหตุของโรคไตนะฮะอย่างนั้นช่วงต้นของพูดก่อนเรื่องของต้นเหตุของโรคไตมาจากอะไร ต้นเหตุของของโรคไต มาจากหลอดเลือดนะครับหลอดเลือดที่ขาดสภาพ หลอดเลือดที่ขาดความแข็งแรงขาดความยืดหยุ่น เป็นหลอดเลือดที่ตีบตันเป็นหลอดเลือดที่แข็งตัว นั้นเมื่อหลอดเลือดมันเสื่อมสภาพไปเนี่ยมันก็ทำให้เลือดเนี่ยลงไปเลี้ยงไตน้อยลง อย่าลืมนะครับไตนี่เป็นอวัยวะที่ต้องการเลือดเยอะมาก เยอะมากพอๆกับตับนะฮะ ดังนั้นไตเขาต้องการเลือดไปหล่อเลี้ยงในแต่ละวันเยอะนะครับเยอะมากแต่ว่าเมื่อหลอดเลือดเราเสียหายเราเสื่อมโทรม ทั้งอุดตันทั้งแข็งตัว ทั้งเสื่อมสภาพไปนะฮะก็ทำให้ไตมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลงอันนั้นแหละครับ ทำให้เซลล์ต่างๆใน ในไตซึ่งทำหน้าที่ต่างๆมากมายสลับซับซ้อนมากเหลือเกินเนี่ย ก็เริ่ม ร่อยหรอเริ่มเสื่อมสภาพลงไปแล้วก็เริ่มตายลงไปทำให้ไตนั้น เริ่มเสื่อมเพราะว่าไม่สามารถในการทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เหมือนอย่างตอนที่เขามีเลือดไปเลี้ยงเพียงพอ นะฮะ ทุกคนทราบแล้วนะครับไตก็คือเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับสารพิษขับของเสียออกจากร่างกาย ทางปัสสาวะทางเหงื่อ ทางลมหายใจ แต่นอกจากนั้นไตก็ยังทำหน้าที่สำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ นั่นคือเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดง ดังนั้นเมื่อคนเราไตเสื่อมเมื่อไหร่ เม็ดเลือดแดงมีปัญหา ก็คือเม็ดเลือดแดงก็จะน้อยลงแล้วก็เสื่อมสภาพลงด้วย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็น เป็นซับซ้อนขึ้นมานะครับ ดังนั้นเมื่อโรคเมื่อโรคไตกำเริบขึ้นกำเริบขึ้นมาเพราะว่าหลอดเลือดเสียหาย เราก็ต้องมาไล่ดูก่อนว่าเออหลอดเลือดเสียหายเนี่ยอะไรเป็นมูลเหตุ ที่ทำให้หลอดเลือดเสียหาย ข้อแรกเลยความเครียด นะครับความเครียดทำให้ หลอดเลือดเสียหายเพราะว่าคนเครียดคือคนที่เกร็ง กล้ามเนื้อก็เกร็ง หลอดเลือดก็หดตัวตามสภาวะที่เราเครียดนี่เป็นที่ได้เป็นกลไกธรรมชาติของของร่างกายเพื่อป้องกันความเสียหายของร่างกายเรา เมื่อเครียด หลอดเลือดก็เกร็งดังนั้นพื้นที่ของหลอดเลือดในการไหลเวียนเลือดก็จะน้อยลง นะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่ไตที่ร่างกายนั้นต้อง safety ตัวเองพยายามให้เลือดอยู่ในสภาวะที่ใช้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเพราะว่าป้องกันการเกิดอันตรายจากความเครียดนั้น ดังนั้นเมื่อเราเครียดปุ๊บหลอดเลือดหดตัว พอเราเครียดบ่อยๆ ไอ้การหดตัวของหลอดเลือดก็เกิดบ่อยๆหนำซ้ำบางคนเครียดทั้งวัน <coughs> ตอนนอนยังเครียดเลย ตื่นก็เครียด ไม่รู้เครียดอะไรนักหนานะครับจับชีวิตประจำวันกับปัญหาชีวิตปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาสังคมหรือทุกวันนี้ปัญหาการเมืองเนี่ยนะคนเครียดเยอะมากนะครับ ไอ้ความเครียดเหล่านี้แหละมันก็ทำให้หลอดเลือดเขาหดตัว พอเครียดทั้งวันทั้งคืนเขาเรียกว่าเครียดเรื้อรัง ก็ทำให้หลอดเลือดหดหดตัวเป็นเวลานานๆ ก็เกิดปฏิกิริยาในร่างกายเกิดขึ้นตอบสนองคือหลอดเลือดเริ่มแข็งตัว นะครับพอแข็งตัวปุ๊บหดตัวด้วยแข็งตัวด้วยก็เลือดก็เลยเวียนช้า ไม่ใช่ไตอวัยวะเดียวนะครับที่เลือดไปเลี้ยงน้อยลงสมองก็ มีเลือดไปเลี้ยงน้อยลงด้วยหัวใจก็เลี้ยงน้อยลงด้วย ดังนั้นพอหัวใจเลี้ยงมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลงทำไงอ่ะหัวใจก็ต้องเต้นเร็วขึ้นใช่ไหมเพื่อปั๊มให้เลือดเนี่ยไหลเวียนร่างกายเท่าเดิม เพราะเลือดจะต้องไหลเวียนร่างกายเท่าเดิมนะครับน้อยกว่าเดิมไม่ได้ถ้าน้อยกว่าเดิมมีปัญหา พอเราเลือดแข็งตัวอุดตันปุ๊บเลือดไหลเวียนน้อยลง ผ่านหัวใจน้อยลงผ่านร่างกายน้อยลงเพราะเลือดส่วนใหญ่ไปเก็บไว้ที่ม้ามซะส่วนใหญ่นะนี่คือกลไกของร่างกาย นั่นแหละครับหัวใจก็ต้องทำงานหนัก ก็คือเต้นให้ถี่ขึ้นปั๊มให้แรงขึ้นเต้นถี่ขึ้นปั๊มแรงขึ้น แต่ต่อมาเพื่อเมื่อเครียดนานๆหัวใจก็ทำงานหนักนานๆหัวใจก็เสื่อมโทรมกลายเป็นโรคหัวใจเช่นหัวใจโต ลิ้นหัวใจรั่ว หลอดเลือดแข็งตัวนานๆก็ทำให้ หัวใจขาดเลือดก็เกิดอาการเจ็บหน้าอกนะครับก็ต้องไป ทำบายพาสทำสเตนทำบอลลูนกันมากบ้านวุ่นวายหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ต่างๆนั่นคืออีกโรคหนึ่ง อีกโรคหนึ่งที่ทำให้ไตเสื่อม ได้เร็วขึ้นนั่นคือโรคเบาหวาน นะครับ คนที่เป็นเบาหวานมานานมีโอกาสทำให้ไตเสื่อมได้สองสองเหตุผลด้วยกัน เหตุผลที่หนึ่งก็คือเรื่องของตัวเบาหวานเอง <coughs> พอเป็นเบาหวานนานเข้านานเข้า เริ่มมีอะไรมาเกิดกลางในหลอดเลือดมากขึ้นเช่นน้ำตาล ไขมัน เกล็ดเลือด นะครับเมื่อสิ่งสามสิ่งนี้ในเส้นเลือดมันไม่สมดุล มันอาจจะเกิดมีน้ำตาลมากเกินไปก็มีก็เป็นเป็นตัวพานทำให้เกล็ดเลือดกับไขมันเกาะตัวกันง่ายขึ้น ทำให้หลอดเลือดเริ่มเริ่มเริ่มแข็งตัวเริ่มอุดตันได้ง่ายขึ้น พอเริ่มอุดตันได้ง่ายขึ้นปุ๊บไตก็มีเลือดเลี้ยงน้อยลง นั่นคือเหตุผลของการเป็นโรคไตซึ่งมาจากเบาหวานเรื้อรังนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือกินยา กินยาเบาหวานนานๆยาลดน้ำตาล ยากระตุ้นตับอ่อนอย่างเงี้ยนะครับยาพวกนี้หลายหมอบอกว่าไม่เป็นไรกินไปเถอะเดี๋ยวนี้ยาสมัยใหม่เข้าทันสมัยแล้ว ไม่มีผลต่อไตไม่จริงครับไม่จริง อะไรที่เป็นเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นเคมีมีผลต่อไตทั้งนั้นนะฮะ ดังนั้นการที่เราจะต้องดูแลเรื่องของเบาหวานก็ควรพยายามทำตามโปรแกรมที่ผมได้วางแผนไว้ให้ในหมวดโรคเบาหวานซึ่งเรามีรายละเอียดใน YouTube ของซีเกรนเยอะมากนะครับ เพื่อทำให้ เบาหวานลดลงด้วยการไม่กินยา และการคุมอาหารถูกต้องนะครับซึ่งผมพูดไปเยอะแล้วแล้วก็มีคนเขาเข้าใจกันมากมายแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้นะครับใครยังไม่รู้ก็ไปเปิดดู YouTube เรื่องเบาหวานซะ ดังนั้นเบาหวานเนี่ยถ้าถ้าเป็นนาน อาการของเบาหวานที่เป็นโรคเรื้อรังก็ทำให้ไต เสื่อมได้เพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยลงยาที่เกิดจากการรักษาเบาหวานก็ ทำให้ไตเสื่อมได้นะครับเป็นโรคไตได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งหลายทั้งปวงจึงสรุปตรงที่ว่า โรคไตมาจากหลอดเลือดเสื่อม นะหลอดเลือดเสื่อม เลือดไปเลี้ยงไตไม่พอทำให้ไตวายไตเสื่อมก่อนแล้วก็ไตวายแล้วก็ไตวายเรื้อรังนะครับ เหตุผลของการที่เกิดโรคเกิดที่หลอดเลือดมีเลี้ยงมีเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงก็มีอะไรก็ความดันความอ้วนนะครับอารมณ์เครียด เบาหวานและก็ยาเคมีนะครับสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นคนที่จะหลีกเลี่ยงของการที่จะไม่เป็นโรคไต คนที่จะหลีกเลี่ยงโรคไตนะไม่ต้องการเป็นโรคไตก็คือต้องพยายามรักษาสุขภาพให้แข็งแรง อาหารดีกินถูกต้องอารมณ์ต้องปลอดปลอดโปร่งผ่อนคลายมีความสุขไม่เครียดนะครับ อย่าไปแตะต้องยาเคมี อย่าไปกินยาเคมีอย่าปล่อยให้ตัวเองหลุดเข้าไปในวงจรของเบาหวาน ถ้าเผื่อท่านรักษาตัวได้แค่นี้นะครับแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ชาตินี้ท่านไม่มีโอกาสเป็นโรคไตเลย ง่ายๆแค่นี้เอง นะฮะนั่นคือสิ่งที่ฝากไว้ในช่วงต้น แล้วในช่วงต่อไปก็พูดถึงเรื่องของเมื่อไตเราไม่ดีแล้ว จากการที่เรามีหลอดเลือดมีปัญหาแล้วถ้าไตเกิด <coughs> แย่ลงทำงานน้อยลงมีของเสียค้างค้างในร่างกายเพิ่มขึ้น ด้วยค่าสองตัวก็คือค่า บี ยู เอ็น นะครับ ค่า บี ยู เอ็น เนี่ยก็บอกซะหน่อยนะบางคนพูดผิดนะ พูดคำว่าบันบันนะเพราะว่า บี ยู เอ็น อ่านว่าบัน ที่จริงแล้วไม่ใช่ ถ้าใครอ่านว่าบันนี่แสดงว่าคนนี้ไม่อยู่ในวงการสาธารณสุข เป็นคนประชาชนทั่วๆไปที่ไม่รู้เรื่อง ที่จริงต้องอ่านคำว่า บี ยู เอ็น ไม่ใช่บัน บี ยู เอ็น ย่อมาจากคำว่า blood urine nitrogen นะครับ blood แปลว่าเลือด urine ก็คือปัสสาวะไนโตรเจนก็คือสารไนโตรเจนที่อยู่ในเลือดนะครับค่าตัวนี้ ไม่เกินเขาไม่ให้เกินเขาเขาไม่ให้เกินยี่สิบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกค่าหนึ่งที่ต้องติดตามอยู่ตลอดเวลาจะเป็นค่าคู่กันเลยก็คือค่าครีเอตินีน ค่าครีเอตินีนนี้เป็นค่าของสารชีวเคมีในร่างกายซึ่งเกิดจากการสลายตัวของเซลล์กล้ามเนื้อ นะครับ เซลล์กล้ามเนื้อเมื่อสลายตัวปุ๊บมันก็จะกลายเป็นโปรตีน แล้วก็ร่างกายก็จะสร้าง เซลล์ใหม่มาชดเชยกล้ามเนื้อให้ นะครับดังนั้นการที่เรามีกล้ามเนื้อสลายตัวซึ่งปกติแล้วกล้ามเนื้อเรามีการสลายตัวมีการสร้างอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนช่วงที่มันสลายตัวเนี่ย เซลล์กล้ามเนื้อก็จะกลายสลายแยกตัวออกมาก็กลายเป็นสารโปรตีนนะครับ สารโปรตีนองค์ประกอบสำคัญหลักๆคือไนโตรเจน นะ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ ส่วนการสลายของกล้ามเนื้ออย่างดังกล่าวนั้นนะฮะนอกจากได้เป็นตัวไนโตรเจนแล้วก็ยังเป็นตัวชีวชีวเคมี หรือสารเศษซากซึ่งเกิดจาก <coughs> สารชีวเคมีจากเซลล์กล้ามเนื้อที่สลายตัวออกไปนั่นเอง อันเนี้ยมันก็จะวนอยู่ในเลือดในกระแสเลือดเป็นสารพิษเป็นสารที่ร่างกายต้องขับทิ้งออกไป สารตัวนี้ชื่อว่าสารครีเอตินีนนะครับ ตัวครีเอตินีนนี่ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่ากาย ไตของเราทำงานได้ดีไหมถ้าเขาขับตัวถ้าไตขับตัวครีเอตินีนออกไปอย่างปกติค่าตัวนี้ก็ต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะหรือไม่เกิน หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่า บี ยู เอ็น ต้องไม่เกิน ยี่สิบ ค่าครีเอตินีนต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าไตของท่านปกติ <coughs> ทีนี้เมื่อไตเราวายเมื่อไตเราเสื่อมไปแล้วนี่จะมักจะปรากฏว่าทั้งค่า บี ยู เอ็น ก็เกิน ทั้งค่าครีเอตินินก็เกินด้วยอาจจะ บี เอ็น อาจจะเกินไปยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้ไม่เกินเยอะ ค่าครีเอตินินอาจจะเกินไปประมาณสัก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ไม่เกินสอง อันนี้ก็อยู่ในภาวะที่ผมพูดว่าเป็นช่วงของไตเสื่อม นะครับไตเสื่อม ก็ฟื้นฟูซะ ฟื้นฟูเพื่ออะไร ฟื้นฟูเพื่อให้ค่าสองตัวนี้มันลดลงให้มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับ บี ยู เอ็น ก็ต้องต้องต่ำกว่ายี่สิบแล้วครีเอตินินก็ต้องต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า งั้นการฟื้นฟูของภาวะไตเสื่อมทำยังไง ก็ควบคุมอาหาร ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอารมณ์มีสามข้อนี้นะครับ การคุมอาหารก็คือต้องพยายามกินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก ให้กินน้อยลงนะครับเนื้อสัตว์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่พอกินได้มีสองตัว สองอย่าง หนึ่งเนื้อปลาสองหน้าอกไก่ นะครับไก่ต้องกินส่วนหน้าอกนะครับไม่ไม่กินหนังนะ ก็เป็นโปรตีนที่พอจะรับได้นะครับส่วนพวกเนื้อไก่ทั่วไปเนื้อหมู เนื้อวัวต่างๆนี่ ควรจะเลี่ยงไว้ก่อนควรจะระงับไปก่อนนะครับ ส่วนข้าวก็ควรจะเป็นพวกข้าวกล้องหรือข้าวที่ไม่ขัดสี เพราะข้าวที่ไม่ขัดสีเนี่ยจะเป็นส่วนของ ไฟเบอร์ที่เขาจะเป็นตัว ทำให้ระบบย่อยเนี่ยไม่ดูดซึมน้ำตาลเข้าไปสู่กระแสเลือดเร็วเกินไป นอกจากนั้นในข้าวที่ไม่ขัดสีหรือข้าวกล้องพวกนี้ ก็จะมีสารพวกโปรตีนพวกเกลือแร่วิตามินพวกไฟเบอร์สูงด้วย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่ไปฟื้นฟูร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของขนมนมเนยก็ควรจะงดไว้ก่อนนะของหวานพวก ขนมของหวานเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล หรือแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับคนที่มีภาวะไตเสื่อมหยุดทั้งหมดนะครับให้ดื่มน้ำให้ดื่มน้ำขิงน้ำสมุนไพรอ่อนๆ <coughs> นะครับ ดังนั้นอาหารของเราที่ต้องฟื้นฟูฟื้นฟูไตในภาวะไตเสื่อมเนี่ย ที่ค่าครีเอตินินไม่เกินสองนะครับ ก็ต้องเป็นอาหารที่รสอ่อน ย่อยง่ายมีสารอาหารที่ครบถ้วนและก็ต้องมีโปรตีนคุณภาพสูง เพื่ออะไรเพื่อจะเข้าไปในการสร้างกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจน กระตุ้นให้เพื่อให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนเพื่ออะไร เพื่อหลอดเลือดที่มันเสื่อมยังไง ที่มันแข็งตัวแล้วก็ที่มันมีช่องทางเดินของเลือดน้อยลงนี่แหละให้มันเกิดเป็นคอลลาเจนไปห่อหุ้มมากขึ้น เมื่อคอลลาเจนห่อหุ้มมากขึ้นหลอดเลือดก็จะนุ่มนวลขึ้น บีบตัวคลายตัวบีบตัวคลายตัวบีบตัวคลายตัวก็จะปล่อยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนผ่านหลอดเลือดได้ดีขึ้น เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดได้ดีขึ้น อีกสารหนึ่งที่ควรจะกินอย่างยิ่งนะครับเป็นซึ่งเป็นกรดอะมิโน ก็คือตัว แอล-อาร์จินีน เพราะ แอล-อาร์จินีน แอล-อาร์จินีนจะมีคุณสมบัติ ในการขยายหลอดเลือด นะครับเมื่อเรากิน แอล-อาร์จินีนปุ๊บหลอดเลือดขยายตัวอันนี้เป็นเป็นทางตรงเลยนะครับแล้วก็เพิ่มออกซิเจนด้วย ดังนั้นการที่เราคุมอาหารดีคุมอารมณ์ดีออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารที่มีคุณภาพของโปรตีนที่มีคุณภาพสูงอย่างเช่นพวกซีเกรนนี่แหละ สูตรซีเกรนต่างๆที่ผมออกแบบไว้ให้นี่แหละเป็นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงมากนะครับสูงมากที่เรียกว่าอาหารอื่นในท้องตลาดเทียบไม่มี ดังนั้นการกินอาหารประเภทนี้คอลลาเจนร่างกายเราก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับ การที่มีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นสังเกตได้จากการผิวพรรณจะเต่งตึงขึ้น หลอดเลือดแข็งแรงขึ้นสบายเนื้อสบายตัวเพิ่มขึ้น กำลังวังชาเพิ่มขึ้น เมื่อการที่เรามีคอลลาเจนแล้วเรายังมี ส่วนของ โปรตีนเข้าไปด้วยมีส่วนของ แอล-อาร์จินีนเข้าไปด้วย ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยให้หลอดเลือดนั้นได้รับการฟื้นฟู พอหลอดเลือดฟื้นฟูปุ๊บหลอดเลือดก็จะลงไปเลี้ยง ในไตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไตก็ได้รับการฟื้นฟู เซลล์ในไตที่มันเสื่อมไปมันอาจจะไม่เสียหายไม่มากนักก็สามารถที่สร้าง สร้างเซลล์ชดเชยได้ในระยะต้นนะครับดังนั้นอาการไตเสื่อม ที่มีครีเอตินีนไม่เกินสองครีเอตินีนก็จะลดลงมา บี ยู เอ็น ก็จะลดลงมานะครับก็อยู่ในภาวะกลับมาเป็นคนปกติ นี่คือการฟื้นฟูไตในเชิงของ ธรรมชาติบำบัด นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในวงการแพทย์เขาไม่ทำกัน เพราะว่าเขาไม่มีองค์ความรู้นี้ เขามีอย่างเดียวว่าถ้าเมื่อไตเริ่มเสียปุ๊บรออย่างเดียวคือรอฟอกไต เขามีแค่นั้นนะครับเขาไม่มีความรู้เรื่องของการฟื้นฟูไต ผมไม่เคยเห็นว่าหมอคนไหนพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูไต มีแต่ได้ยินว่ามีแต่หมอได้พูดว่าไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลยฟื้นฟูไม่ได้ พอเราพูดพอเราพูดว่าฟื้นฟูได้เขาหัวเราะ เชิงเชิงเย้ยหยัน <laughs> ว่ามันเป็นไม่ได้หรอกอะไรเป็นเรื่องที่โกหกต่างๆแต่จริงๆในความเป็นจริงทำได้ฟื้นฟูได้และเราก็ทำมาเยอะแล้วด้วยนะครับ ต่อไปอีก step หนึ่ง พอถ้าเผื่อเราเมื่อท่านมีอาการไตเสื่อมโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ปล่อยปละละเลยร่างกายเนิ่นนานไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งภาวะของครีเอตินินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บี ยู เอ็น ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนไตของเรามีมีเซลล์ที่ตายเสียหายมากขึ้น สุดที่จะ ฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติได้ อันนี้เขาเรียกว่าไตวาย <coughs> นะครับไตวาย ไตวายก็มีหลายระยะนะครับเขาก็มีระยะหนึ่งสองสามสี่ของเขาอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมีความรู้หรอกว่าไต ไตวายระยะหนึ่งสองสามเป็นยังไงเอาค่าอะไรเปรียบเทียบผมผมก็ไม่รู้อะนะครับแล้วก็ไม่อยากรู้เขาด้วยเอาเป็นว่าถ้าเผื่อเป็นโรคไตวายนะครับ คือทีนี้อาจจะเกินสองไปแล้วอาจจะสามกว่าอาจจะสี่ประมาณนี้ บี บี เอ็น อาจจะเพิ่มทะลุไปนู่นนะสี่สิบ สามสิบ สี่สิบไปแล้วนะ ถามว่าไตฟื้นฟูได้ไหม ในทางธรรมชาติในทางธรรมชาติบำบัดก็ยังยืนยันอยู่ว่าฟื้นฟูได้ แต่ว่าฟื้นฟูได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่สามารถฟื้นฟูได้ให้ไตกลับมานิ่ง ทำงานแจ๋วเหมือน ที่เราไปฟื้นฟูตอนช่วงไตเสื่อมอันนั้นทำไม่ได้นะครับถ้าไตวายเรื้อรังฟื้นฟูได้ระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็ฟื้นฟูให้ท่านไม่ต้องฟอกไตก็ได้กันก็แล้วกัน นี่คือสิ่งที่ทำได้นะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้การที่ไตวายเรื้อรังนี่มันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากหลอดเลือดนั่นแหละที่พูดตั้งแต่ต้นนะครับ เกิดจากโรคที่รุมเร้าท่านอยู่เบาหวานเรื้อรังนะครับเป็นเบาหวานจนเป็นเบาหวานแห้งไปแล้วจนแขนขาลีบกล้ามเนื้อลีบก้นลีบไปแล้วนะครับเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื้อรัง กล้ามเนื้อของท่านถูกย่อยไปเป็นน้ำตาล แล้วก็กินยาเยอะ นะฮะกินยาเม็ดน่ะยาเบาหวานกินเยอะ ลดไขมันอะไรพวกนี้เข้าไปทำให้มันก็ไปทำลายไตทำให้สารเคมีในยาต่างๆเนี่ยทำให้สภาพร่างกายของท่านก็เกิดเกิดถูกทำลายไป ไตเป็นอวัยวะที่อ่อนไหวง่ายมันก็เป็นอวัยวะต้นๆที่ถูกทำลายก่อนนะครับ <coughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้เมื่อไตวายเรื้อรังไปแล้ววิธีการฟื้นฟูทำอย่างไร ก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนการฟื้นฟูไตไตเสื่อมนั่นแหละ คุมอาหารแต่ต้องคุมเข้มมากกว่าเดิม อารมณ์คุมเหมือนเดิมก็คือคุมให้ปล่อยวาง เพื่อช่วยให้หลอดเลือดไม่ไม่ไม่หดตัว แล้วก็เรื่องของออกกำลังกายก็ต้องทำตามปกตินะครับ สารกรดอะมิโนที่ชื่อว่า แอล อาร์จินีน จำเป็น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้เพราะว่าท่านต้องอาศัยการ ขยายหลอดเลือดจากสารตัวนี้นะครับ ก็ต้องพยายาม หาหาทานไว้นะครับอย่างอย่างต่อเนื่องเป็นประจำดังนั้นหลักการของการคุมอาหารของไตวายเรื้อรังก็ต้องเข้มข้นกว่าก็คือว่า ต้องกินอาหารประเภทข้าวกล้อง <coughs> ซึ่งอันนี้ก็เถียงอีกอะ วงการแพทย์บอกต้องกินข้าวขาว ข้าวกล้องกินไม่ได้ ผมว่าไม่จริงอ่ะเพราะว่าผมให้คนที่เป็นไตวายเรื้อรังกินข้าวกล้องทุกคน แล้วเขาก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นมาเป็น ยี่สิบกว่าปีแล้วที่ทำอยู่นี่นะ พูดคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า ผมพยายามไม่กินข้าวขาวเพราะว่าข้าวขาวเนี่ยท่านก็กลับไปเป็นเบาหวานใหม่นะครับเพราะว่าเพราะว่าข้าวขาวมันเป็น น้ำตาลที่เร็ว ดังนั้นการกินข้าวคือกินข้าวกล้องซึ่งอันนี้ก็ต้องเถียงกันอยู่กับ กับกับบรรดาของคุณหมอทั้งหลาย <coughs> ก็ต้องเถียงกันต่อไป อันต่อมาก็คือเรื่องของการกินอาหาร <coughs> ที่เป็นพวกกับข้าวต่างๆ ก็ต้องกินกับข้าวที่มันย่อยง่าย คนที่เป็นไตวายเรื้อรังอาหารกับข้าวผมก็จะฟิกให้กินอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนะครับดังต่อไปนี้นะครับมี เห็ด เห็ดที่เห็ดอะไรก็ได้นะเห็ดเต้าเห็ด <coughs> นางฟ้าเห็ดโคนเห็ดหูหนูเห็ด อะไรก็แล้วแต่ที่มาจากเมืองนอกเมืองนอกต่างๆเห็ดเข็มทองต่างๆกินได้หมดนะครับขอให้เป็นเห็ดกันแล้วกันนะนี่ก็นี่คือกับข้าวอันที่หนึ่งที่กินได้ อันที่สองคือเต้าหู้ เต้าหู้ที่กินเลยเต้าหู้ที่มาจากที่ทำมาโดยเป็นเต้าหู้หลายๆแบบที่ขายอยู่ตามห้างซื้อมาทำอาหารกินได้เลยนะครับ อันที่สามคือผัก ไอ้เรื่องผักนี่ก็เหมือนกันก็เถียงกันอยู่กับหมอทุกวันนี้ ก็บอกต้องกินผักใบสีอ่อนอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าป้องกันโพแทสเซียมป้องกันโซเดียมป้องกันฟอสฟอรัสต่างๆไม่สูงเกินไป ในความเห็นของนักโภชนาการที่ผมทำตรงนี้มาเยอะแล้ว ผมบอกว่าคุณอยากกินผักสีอะไรคุณกินเลย เพราะว่าเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของโพแทสเซียมกับตัวแคลเซียมหรือฟอสฟอรัสมากเกินไป เพราะจริงๆแล้วไอ้สามตัวนี้โพแทสเซียมฟอสฟอรัสโซเดียมต่างๆเนี่ย มันก็อยู่ในการควบคุมของตับอยู่แล้ว คนที่เป็นโรคไตทั่วไปเนี่ย <coughs> ตับเขายังแข็งแรงดีอยู่ ตับจะเป็นอวัยวะที่จัดสัดส่วน สารอาหารสามตัวนี้ให้มันสมดุล <coughs> จริงอยู่ในบางสภาวะอาจจะมีโพแทสเซียมสูงเกินไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับท่านก็ดื่มน้ำท่านก็ปรับอาหารออกกำลังกายปรับอารมณ์เดี๋ยวมันก็จะปรับตัวเองให้สมดุลเองนะครับ การที่เราจะควบคุมอาหารประเภทโพแทสเซียมฟอสฟอรัสหรือโซเดียมเนี่ยนะครับมันต้องไปคุมอาหารของคนป่วยโรคไตวายเรื้อรัง <coughs> ในระยะสุดท้ายที่เขาฟอกไตไปแล้ว ฟอกไตชนิดที่เรียกว่าตัวบวมนะครับ ชีวิตกำลังจะจบแล้วนั่นนะอันนั้นแหละคือต้องไปคุมโพแทสเซียมเพราะมันต้องไปคุมการเต้นหัวใจ ไม่ใช่ไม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 ่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป แต่คนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังระดับที่อยู่ในครีเอตินีนประมาณ สาม สี่ ห้า พวกนี้ พวกโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสผมเห็นว่าไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องไปยุ่งกับมัน ให้ร่างกายก็คุมเองนะครับขอให้คุมอาหารอยู่ในเกณฑ์ที่ผมวางแผนให้ ก็จะสามารถที่จะ เป็นปลอดภัยได้นะครับแล้วก็ไตก็จะสามารถฟื้นฟูได้เช่นเดียวกัน กับข้าวก็คือเห็ดเต้าหู้ผักทุกๆสีเนื้อปลาเว้นไว้ก่อน กับข้าวกินได้สามอย่างเท่านั้นนะครับเห็ดเต้าหู้และผักแต่ผักนี่กินผักอะไรก็ได้ เครื่องปรุงได้อย่างเดียวคือซีอิ๊วขาว งดน้ำตาลงดน้ำปลางดน้ำมันหอยงดซีอิ๊วดำ งด ก้อน ก้อนเครื่องปรุงต่างๆห้ามเด็ดขาดนะครับให้กินเฉพาะซีอิ๊วขาวเท่านั้นกินข้าวกล้อง นี่คืออาหารกลางวัน ส่วนอาหารเช้าเย็นเนี่ยก็เป็นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพดีแล้วก็เป็นอาหารครบหมู่ที่มาจากพืชไม่กินเนื้อสัตว์ ก็ส่วนที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือตัวซีเกรน ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นไตวายเรื้อรังในระยะที่เราจะมาบำบัดกันใหม่ๆเนี่ย ผมจะกินตัวซีเกรนสูตรดั้งเดิม นะครับ เป็นซีเกรนที่มีโปรตีนต่ำ แต่มีโปรตีนนะโปรตีนมาจากธัญพืชนะครับ ไตจะฟื้นฟูเร็วมาก จะสามารถลดค่าของครีเอตินีนลงมาค่อนข้างเร็ว นะครับ โดยเฉพาะยิ่งท่านที่เป็นไตวายเรื้อรังในระดับที่เรียกว่า ค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำนะครับก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ที่เลือด ไหลเวียนผ่านไตได้มากน้อยขนาดไหนอ่ะเนี่ยคือค่า จี เอฟ อาร์ นะครับ ซึ่งเราเราใช้คำพูดแบบภาษาชาวบ้านว่าเปอร์เซ็นต์ในการทำงานของไต ว่าทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็คงจะให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสักเกินยี่สิบขึ้นไป เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านต้องฟอกไต ดังนั้นคนที่มีมีค่า จี เอฟ อาร์ ต่ำมากๆเช่นประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด หรือ สิบ พวกนี้เสี่ยงมากต่อการต้องฟื้นต้องต้องต้องฟอกไต และวิธีการแก้ไขทำยังไงในคนที่มีค่า จี เอฟ อาร์ ต่ำๆหรือไตทำงานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำได้ครับยังฟื้นฟูได้อยู่นะ หนึ่งถ้าอายุไม่มากเกินไป ถ้าเป็นโรคไตวายเรื้อรังระดับที่อายุประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้อย่าเกิน หกสิบ ผมเชื่อว่าฟื้นฟูได้ ถึงแม้ค่า จี เอฟ อาร์ จะต่ำถึงประมาณ สิบ ก็ตามนะครับก็สามารถให้มันเงยขึ้นได้สัก สิบห้า ยี่สิบ ได้ด้วยการปฏิบัติตามที่ผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ แต่ต้องเข้มงวดนะครับ ส่วนใหญ่คนแก่ที่เป็นโรคไตเนี่ยมักจะดื้อ มักจะหงุดหงิดดังนั้นความดื้อความหงุดหงิดเนี่ยเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งเลยในการฟื้นฟูไต คนสูงอายุทั้งหลายที่รู้ตัวว่าเจ้าอารมณ์ ต้องปลด ตรงนี้ลงไปต้องยอม ต้องฝึกตัวเองให้มีอารมณ์ซอฟลงปล่อยวางมากขึ้นนะครับใจเย็นๆมากขึ้นแล้วก็มองทุกอย่างในแง่ดี อย่าไปมองคนนู้นคนนี้หงุดหงิดไปหมด <coughs> ซึ่งเราก็เห็นใจนะ เพราะคนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังเนี่ย อาหารถูกจำกัดมากนะครับเมื่ออาหารถูกจำกัดมากของที่เคยกินเคยชอบก็ไม่ได้กิน ก็หงุดหงิดดินะครับยิ่งอายุมากแล้วเนี่ย ร่างกายเริ่มเสื่อมโทรมกำลังวังชาเริ่มถอยลงขีดจำกัดในการใช้ร่างกายตัวเองก็เริ่มต่ำลงด้วย ดังนั้นความสามารถในตัวเองก็ต่ำลงอาหารก็ถูกจำกัดลงไปก็หงุดหงิดแน่นอนนะครับ แต่เมื่อท่านเป็นโรคไต ซึ่งเป็นไตวายแล้วต้องต้องเข้าใจกระบวนการบำบัดรักษานะครับก็ต้องยอมตามนี้ ก็จะสามารถฟื้นฟูได้ บางคน จี เอฟ อาร์ ถอยลงมาเหลือเก้าเหลือแปด คุณหมอก็สั่งแล้วจะต้องทำเส้นแล้วนะเตรียมฟอกไตถาวร ถ้าบอกผมผมบอกว่ายังไม่ต้อง <coughs> ขอโอกาสก่อน ฟอกไตได้ไหมได้ ฟอกไตได้แต่ต้องให้ใช้เส้นที่คอนะครับใช้เส้นที่คอเนี่ย เป็นเส้นชั่วคราว ฟอกชั่วคราวไปก่อน ซึ่งการใช้เส้นที่คอเนี่ยฟอกชั่วคราวท่านสามารถฟอกได้ประมาณปีสองปี หนึ่งปีถึงสองปีนะครับเพื่อให้โอกาสหนึ่ง สองปีเนี่ยท่านก็เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองซะ ปรับอาหารใหม่ปรับอารมณ์ใหม่ออกกำลังกายต่างๆเพื่อให้ไตมันมีค่าดีขึ้นดีขึ้นฟื้นไตฟื้นฟูไตให้ จี เอฟ อาร์ มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ค่าครีเอตินีนลดลงค่า บี เอ็น ลดลงนะครับ ก็ยังทำได้เลย นั่นคือสิ่งที่ที่มันเป็น หลายๆเงื่อนไข หลายๆวิธีการหลายๆข้อปฏิบัติที่เรานำมาใช้ในเรื่องของการให้ประโยชน์กับผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรัง ถึงแม้ว่าจะเป็นหนักหนาสาหัสต่างๆก็ก็ยังสามารถฟื้นฟูได้อยู่ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ฟอกไต แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันว่าถ้าเผื่อค่า จี เอฟ อาร์ มันต่ำมากๆเหลือแค่ห้าแค่หกแค่สี่เงี้ย อันนี้ต้องฟอกแน่นอนนะครับต้องต้องใช้ฟอกที่คอไปก่อน แล้วรอเวลาจังหวะก็ทำเส้นที่แขนซะ เพื่อจะใช้เป็นจุดในการฟอกไตไปตลอดชีวิตท่าน ทีนี้คนที่ฟอกไตไปแล้วใช้เส้นที่แขนไปแล้วเช่นคนไข้มาหาผมเนี่ยฟอกไตไปแล้วใช้เส้นที่แขนไปแล้วอาจจะฟอกไตสัปดาห์ละหนึ่งครั้งสองครั้งหรือสามครั้งก็แล้วแต่ ถามว่าฟื้นฟูได้ไหม ยังฟื้นฟูได้อยู่นะครับ ใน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 วิธีการทางด้านธรรมชาตินะครับก็คือคุมอาหาร ประสบการณ์นี้ผมได้มากเลยจากผู้ที่เป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง แล้วก็ไตหยุดทำงาน เรียกว่า <coughs> เกือบจะ <coughs> ศูนย์แล้วนะ ท่านก็ยังสามารถที่จะลดการฟอกไตจากสัปดาห์ละสามครั้งหรือสองครั้งได้ แต่เสียดายตอนนี้ท่านท่านเสียชีวิตไปแล้ว แต่ท่านเสียชีวิตด้วยเหตุผลอื่นนะไม่ใช่โรคไต เพราะตอนเสียชีวิตนั้นไตยังดีอยู่ ไตก็ฟื้นฟูได้ดีพอสมควร ดังนั้นการที่เรา สามารถลดการฟอกไตจากสามครั้งเป็นต่อสัปดาห์หรือสองครั้งก็ยังทำได้ โดยวิธีทางด้านธรรมชาติบำบัด นะครับดังนั้นวันนี้ท่านใดที่มีเป็นโรคไตหรือไตเสื่อมอยู่นะครับก็สามารถที่จะ ฟื้นฟูไตได้ ก็ขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ก่อนสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อมานะครับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ